สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง It's me โสรยาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาเปิดวาร์ปน้องเล็กนะคะ ซึ่งน้องเล็กก็ไม่เคยเปิดวาร์ปที่ไหนมาก่อนนะคะ ที่นี่จะเป็นที่แรกเพราะว่าเราเป็นรุ่นพี่อยุธยา เราก็เลยจะเปิดวาร์ปน้องเล็กได้นะคะ ก็บังคับน้อง ไม่รู้ว่าน้องอยากถ่ายหรือเปล่า เราบังคับมาก่อน เพราะว่าเป็นรุ่นน้องอยุธยา บังคับมาถ่ายก่อนเกาะกระแสน้องดัง <laughs> เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลย น้องเล็กของเรามาแล้วนะคะ รอพี่โสอยู่บนยิมเหรอ
นอนรออยู่บนยิมอ่ะ
พี่โสก็รอเล็กอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้อ่านไลน์วะ
<laughs> อ๋อ นี่นะคะ น้องเล็กมาถึงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้พี่ทำเป็น EP 2 ชื่อช่อง It's me โสรยานะคะ คือ EP แรกก็คนดูประมาณ700กว่า แต่ว่าตอนนี้จะขอเกาะกระแสน้องเล็กดังหน่อยนะ
ไม่ คือไม่เคยเล่นไอจีเขาเลยตกใจก็เลยเข้าไปกด
คนคอมเมนต์เยอะไหม
เขามี100ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่เขาตกใจค่ะเขาไม่เคยเห็น
จริง ไม่ ใช่ว่าเขาตกใจนะ คือฉันก็ตกใจว่า เฮ้ยกรรณิกานี่มันของจริงหรือเปล่าวะที่มันลงโลก
เพิ่งฝึกเล่นค่ะ
อ๋อเหรอ
ยัง ลงอันอื่นไม่เป็นลงแค่รูป
เล็กคือว่าสมัยนี้อ่ะเล็กก็ถามคนอื่นได้นะว่าเล่นยังไง เขาไอจีเขาจะปิดระบบแล้วนะ เพิ่งจะฝึกเล่นเหรอ
เพิ่งฝึกเล่นค่ะ ลงแต่รูปเป็นนะคะ อย่างอื่นทำไม่เป็นค่ะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวทุกคนต้องไปติดตามนะคะ พี่เล็กปิดเป็น private ไว้อยู่นะคะ <laughs> แล้วแกรู้ยังว่ารับเพื่อนยังไง
เมื่อวานอะยังไม่รู้ค่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็แบบว่าติดตามเข้ามาใช่ไหมหนูก็เอ้าทำไมเรายังไม่กดติดตามทำไมเขาถึงเข้ามาติดตามเราได้อ๋อที่จริงเราเปิดเป็นสาธารณะแล้วเขาเลยเข้ามาติดตามเราได้
อ๋อ ตอนนี้คนติดตามเยอะแล้วใช่ไหม
ติดตาม2,000ค่ะ
โอ้โหอ๋อโพสต์กี่รูปแล้ว
รูปเดียว
<laughs> นี่ขนาดโพสต์รูปเดียวนะ ฉันว่าฉันตกกระป๋องแล้วล่ะ
พี่โส
คำถามต่อไปเล็กตอบดีๆนะ ให้ตอบเหมือนกับเราสนิทกันอยู่นะ <laughs> เล็กจำได้ไหมว่าเวลากลับจากอยุธยาเราชอบนั่งรถตู้ <laughs> นั่งรถเมล์
อืม
แล้วเราก็จะมากินข้าวหน้าศรีปทุม กินก๋วยเตี๋ยวบ้าง
ก๋วยเตี๋ยว
ส้มตำบ้าง แล้วเราก็เดินกลับหอด้วยกัน 4-5 ทุ่มเล็กจำได้ไหม
จำได้
อันนี้เล่าก่อนว่าเราเคยสนิทกัน
เดี๋ยวทุกคนจะไม่รู้ใช่ไหมคะ
คือพอเล็กมาอยู่สุพีมใช่ไหม ก็เป็นการกลับมาที่แบบว่าเรามาเล่นด้วยกันอีกครั้งก่อนหน้านี้เราอยู่อยุธยาเราก็เล่นด้วยกันมาแบบนานมาก แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าได้กลับมาเล่นกับพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ มันเป็นอีกข้อหนึ่งค่ะที่หนูตัดสินใจมาที่นี่ เพราะว่าเคยเล่นกับพี่โสไงคะ มันก็เลยทำให้ต้องก็คือแบบมาแล้วก็คือไม่ได้ปรับอะไรมาก
อ๋อ เอาจริงๆนะการเซตบอลให้เล็กอะเป็นอะไรที่พี่ไม่เคยคิดอะไรเลยกูก็เซตไปอย่างนั้น <laughs> ถามว่าเล็กสวยไหมสวยแล้วค่ะแต่ว่าสูงอีกนิดนึง <laughs> สวยไหม สวยแล้วค่ะ แล้วเวลาอาจารย์ยาด่าไปเล็กก็จะหัวเราะอาจารย์ยาก็คงแบบกูไม่จะด่าอะไรแล้วปล่อยมันเล่นไป <laughs> เล็กก็เข้ามาอยู่ได้พักหนึ่งละ เล็กกลัวอาจารย์ยาไหม
วิก็มีช่วงที่แกจริงจังนะคะ เอ้ยวันแรกเอ้ยครั้งแรกที่ไปแข่งสีเกตอะ
เออ
มีช่วงที่แบบว่า <laughs> หนูจะร้องไห้ด้วยนะ
อาจารย์ยาทำเล็กร้องไห้ <laughs> ทำไมอ่ะพ่อรันดุกว่านี้อีกแกก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
โอ้พ่อรันแต่เวลาพ่อรันดุมันเหมือนกับชินไปแล้วไงคะ <laughs> ชิน เหมือนรู้สึกเฉยๆไปแล้วอะ
อ๋อ แล้วแต่อาจารย์ยาเขาไม่ค่อยดุใช่ไหม <laughs> วิฉันถามคำถามที่น่ากดดันมากเกินไปละ <laughs> ตอนนี้นะคะไม่รู้ใครตื่นเต้นกว่ากันเหงื่อฉันแตกเลยตอนนี้ฉัน <laughs> อ่ะเล็กเล็กชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินส้มตำค่ะ
อ่ะไหนเมื่อกี้บอกจะตอบพิซซ่า
แล้วก็ พิซซ่า
<laughs> ชอบกินพิซซ่าด้วยเหรอ
ชอบค่ะ เป็นอะไรที่แบบ
ส้มตำ อะไรอีก
ไม่เวลาเราแข่งเสร็จมันก็รู้สึกเหนื่อยๆเราก็อยากกินแบบพิซซ่าไงคะมันจะช่วยแบบ
ชอบหน้าอะไรอ่ะ
หายละเอียนค่ะ
ฮาวาเอียนอ๋ออุ้ยถ้าเกิดว่าแกเคยกินพิซซ่าที่อิตาลีนะเล็กแกจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงมันอร่อยมากอุ้ย เล็กเคยไปอิตาลีปะ
เคยไปอยู่มั้งคะจำไม่ได้หรอก
ฉันว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มั่วละ
<laughs> หนูจำไม่ได้แล้วว่า
อ๋อแล้วก็อุ้ยเล็กพี่หน่องมาแล้วเล็กรีบตอบเร็วๆเขินเขินเดี๋ยวพี่หน่องจะแซวเร็วๆรีบตอบนะ
จังหวัดที่อยากไปก็จะเป็นเชียงใหม่ค่ะ
อืม แล้วก็พี่กำลังทำคาเฟ่ที่เชียงรายนะเล็กเล็กต้องไปด้วยนะ
แล้ว ใช่ เชียงรายเราต้องไปให้ได้ค่ะ
ใช่แล้วถ้าเล็กไปอ่ะถ้าเกิดเล็กไปช้าตอนที่แบบขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้วพอแบบว่าเล็กอาจจะไม่ได้ไปแต่ถ้าเล็กไปช้ากว่านั้นอ่ะก็ใส่ซองย้อนหลังไปนะ
พร้อมเพย์พร้อมเพย์ใช่ไหมคะพร้อมเพย์
เออใช่ใช่ เล็กไม่ต้องใส่เยอะ2-3 หมื่นก็พอ
เป็นลมไปเลย
ประเทศที่เล็กอยากไปมากที่สุดคือประเทศอะไรคะ
อะไรเนาะ
เอ้า
ฟินแลนด์
เมื่อกี้คุยกันบอกสิงคโปร์ <laughs> เริ่มงงละเล็กหลอกฉันหรือเปล่าเมื่อกี้ตอนที่กำลังจะถามว่าอุ้ยจิวอยากไปสิงคโปร์พอมาออกคลิปบอกฟินแลนด์มาอยู่คนละที่เลยนะเล็กเล็กรู้ป่ะฟินแลนด์มันไม่อยู่แถบกับสิงคโปร์มันไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ ทำไมถึงอยากไปฟินแลนด์
หุยสวยมากเลย
มีแสงเหนือเหรอ
มันเป็น ใช่มันเป็นประเทศที่สวยมากเลยค่ะอยากไป
ฟินแลนด์มีแสงเหนือเหรอไม่ใช่ไอซ์แลนด์เหรอ
จำไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ฟินแลนด์แล้วถ้าเกิดเล็กไปอ่ะจะกินอาหารเขาได้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดค่ะสวิตเซอร์แลนด์
โอ้โหแล้วฟินแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์อ่ะอยู่ไกลกันมากก็ไม่ได้อยู่ใกล้กัน อ่ะถ้าเล็กมีโอกาสได้ไปสวิตเล็กจะไปทำอะไร
เที่ยวอย่างเดียวเลยค่ะ
ไปเที่ยวไอ้เล็กถ้าสมมุติว่าเจอหิมะแกจะกินไหม
วิ่งแบบว่าวิ่งไปนอนก่อนเลยค่ะนอนกิ้งใส่หิมะก่อนเลย
เหรอ อุ้ยแบบได้ถ้าเกิดฉันรวยเดี๋ยวฉันจะไปด้วยโอเคเรา
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่ได้จ่ายตังค์ให้ไปด้วยเฉยๆ
เอา นึกว่าจะจ่ายตังค์ให้แล้วก็พาไป
ไม่ได้เล็กก็รวยกว่าพี่แหละช่วงนี้เล็กกำลังป๊อป <laughs> อ่ะโอเคเล็กขอบคุณทุกคนที่เชียร์เล็กหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ
แล้วก็พี่มีเรื่องอยากจะบอกเล็กเรื่องหนึ่งก็คือไม่ต้องหัวเราะอย่าไม่ใช่เรื่องตลก <laughs> ซึ้งเป็นเรื่องซึ้งไม่ต้องหัวเราะ <laughs> ก็คือว่าแบบตอนแรกใช่ไหมที่เล็กอะเข้ามาที่สุพรีมใช่ไหมแล้วก็ มีวันแต่วันแรกๆเลยที่เล็กมาซองมาครั้งแรกเนี่ยแล้วเล็กอะ ก็เอาน้ำมาแล้วก็เอามาวางไว้ให้พี่เว้ยเล็กแกเชื่อไหมว่าแบบมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบมันแบบไม่เคยมีใครทำให้อ่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตก <laughs> แล้วก็เลยแบบพี่ตอนนั้นพี่รู้สึกแบบซาบซึ้งมากมากจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่เคยทำแบบว่าไม่มีใครใส่ใจเราอะไรขนาดเนี้ยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเล็กถึงแบบใส่ใจเรามากแค่แบบแค่เอาน้ำมาให้ขวดนึงอ่ะแค่นั้นก็คือแบบ พี่รู้สึกแบบ ขอบคุณแกมากๆเลยอะแกแบบโคตรน่ารักเลยอ่ะแกเป็นคนที่แบบนิสัยดีมากอ่ะใครอยู่กับแกก็คือแบบรักแกหมดทุกคนเลยอ่ะ เล็กแกเป็นน้องที่น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะพี่เล็กชอบกินพิซซ่านะเดี๋ยวหลังแข่งนัดหน้าพิซซ่ามาสิทา <laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้คุยกับพี่เล็กแค่นี้ก่อนถ้าเกิดว่า EP นี้คนดูถึง 3,000 แล้วพี่จะพาเล็กไปเลี้ยงพิซซ่า
โอเคค่ะ
อุ๊ยจะดีเหรอวะฉันไม่ได้เลย <laughs> โอเคงั้นวันนี้บ๊ายบายกันค่ะกับพี่เล็กบ๊ายบายค่ะ